สวัสดีค่ะ มาพบกันหนิงแล้วในช่อง Ning England นะคะ วันนี้นะคะหนิงจะพาเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ไปเดินเล่นที่เมือง Taunton นะคะ แล้วก็เราจะแวะซื้อของที่ร้านไทยด้วยนะคะ ช่วงนี้ที่อังกฤษนะคะก็คือจะฝนตกตลอดเลยนะคะ ช่วงนี้อากาศก็ยังครึ้มนี่ฝนเพิ่งหยุดก็เลยจะมีโอกาสที่จะแวะไปเดินเล่นข้างนอกกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าที่ Taunton มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะหนิงจะพาเดินชมบรรยากาศเรื่อยๆนะคะ ไปกันเลยค่ะ Bus station ตอนนี้เรามาถึงเมือง Taunton แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราสองคนก็จะไปหาอะไรทานก่อนนะคะ นี่บ่ายสองครึ่งแล้วนะคะ วันนี้วันที่เจ็ดนะคะ เดือนธันวาคมนะคะ แต่ว่าอากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ อุณหภูมิประมาณ สี่ องศาเซลเซียสนะคะ เราจะไปหาอะไรทานนอนช็อกโกแลตร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าอากาศอากาศมันหนาวเนาะ เดี๋ยวหนิงจะให้ดูชมบรรยากาศรอบๆของเมืองนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะนี่นะคะก็เป็นตึกเมืองบรรยากาศสวยๆตรงข้างหน้าเรานะคะ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนร้านกาแฟร้านอาหาร breakfast นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้สวยมากเลยนะคะ นี่ดูต้นไม้ต้นนี้นะคะ ใบร่วงหมดแล้วเนาะดูชึกค่ะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูนะคะ ตรงข้างๆก็เป็น castle นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น The Museum Somerset นะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ ตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็น Museum Somerset นะคะ ไม่เคยเข้าไปเลยหนาวนะคะเนี่ยหนาวมากเลย ไปกันต่อค่ะ Restaurant ร้านอาหารนะที่ It's very dark.
That's a building there.
Wow, this very nice one.
That's completely different.
T K Maxx.
Yeah.
Mm. Exactly Orchard.
That's um, that's the shopping arcade there.
Shopping. Out shopping. Nice Christmas thing. Shopping and Primark. Shopping.
There we go.
ได้มาสามอย่าง For Christmas and summer.
It's nice. You can see that the dog. ตอนนี้ก็คืนแล้วนะคะหมายถึงว่ามันช่วงเย็นแล้วมันก็มืดเร็วมากเราก็จะเห็นนะคะ เป็นไฟที่เขาประดับช่วงคริสต์มาสนะคะ ตรงนี้ค่ะ ต้นคริสต์มาสนะคะ แล้วก็มีริบบิ้นด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ช้อปปิ้งได้ของขวัญคริสต์มาสให้แม่แล้วก็ซื้อให้ตัวเองไปบ้างแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ อากาศหนาวมาก หนาว อากาศเย็นมาก อันนี้เป็น Christmas market นะคะ แต่ว่าเขาก็ปิดไปหลายร้าน เพราะว่าวันนี้ฝนตกนะคะ ก็มีบางร้านที่เขาเปิดอยู่เนาะอ่านี่ค่ะ เห็นไฟประดับต้นไม้สวยมากเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ซื้อของครบแล้วนะคะ แล้วก็ได้ของขวัญคริสต์มาสบางส่วนนะคะ ตอนนี้เวลาสี่โมงกว่า แต่ว่ามันมืดแล้วนะคะที่นี่นะคะ เพราะว่าเข้าหน้าหนาวเนาะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนิงด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ทุกไลค์ ทุกแชร์ที่เข้ามาดูวิดีโอนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย See you next video บ๊ายบาย Get the light Christmas night, that's what I like.